สุ่มโรคเหรอ สุ่มก็ได้ ถ้าฉันได้ซึมเศร้า เข้าดิดดีกว่า
เรามาแนะนำตัวให้เพื่อนใหม่รู้จัก
นี่ใครอ่ะ
ก็เพื่อนใหม่ไง
แนะนำตัวกัน ฉันชื่อมิวนะ 17Y
ผมชื่อ PJ 17Y
ฉันชื่อแอลลี่นะ 17Y
ฉันชื่อเมย์ 17Y
ทุกคนสุ่มโรคกันหรือยัง ผมได้ภูมิแพ้
ฉันแพ้ขนแมว
ฉันได้มะเร็งอ่ะงือ
น่าสงสารจัง
แล้วเธอและแอลลี่
ฉันได้ซึมเศร้าขั้นรุนแรง
ไม่ต้องมาโกหก
อ้าว แล้วฉันผิดไร
ฉันรู้นะว่าแกไม่มีโรคประจำตัว จะเรียกร้องความสนใจงั้นเหรอ
แต่ไม่เอามากล่าวหา คนอื่นแบบนี้
อย่าไปว่าเพื่อนสิ แล้วก็ไม่ต้องมาโกหกด้วย ให้ฉันให้โอกาสเธอครั้งสุดท้ายแล้วนะ
ไม่มีใครเชื่อฉันเลยหรือไง
ก็ใช่ไง ทุกคนเราตามใจเมกันเถอะ
ไปเล่นออบบี้3คนกัน
แต่เรามีสี่คนนะ
เธอก็ไม่ต้องเล่นไง ใช้สมองคิดบ้างนะ
เป็นไรมากปะ เล่นกันสี่คนนางแล้วมันจะตุยเหรอ งง
เมย์บอกว่าไม่ต้องเล่นเธอก็ไม่ต้องเล่นไง
จอยตามฉันมาเลย
ทำไมไม่มีใคร เชื่อเราเลย แม่สุ่มได้โรคอะไรหรอคะ
แม่ได้ภูมิแพ้แล้วลูกล่ะ
หนูได้ซึมเศร้าขั้นรุนแรงค่ะ
ไม่เป็นไรนะคนเก่งของแม่ แม่จะอยู่ข้างๆลูกนะ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูไปรับสายก่อนนะคะ
สมน้ำหน้า555จริงๆฉันไม่ได้เป็นมะเร็งหรอก ฉันแค่จะเรียกร้องความสนใจ555ไว้ไม่มีใครสนใจแล้วก็เสียใจด้วยนะ
ดีนะอัดเสียงไว้พอดี เอาไปให้คนในดิดฟังดีกว่า
งือทุกคนเมื่อกี้แอลลี่โทรมาด่าเรา
หาฉันไปด่าเธอตอนไหน
แต่ฉันมีหลักฐาน
แกนิสัยแย่มาก มาแย่งความรักจากฉัน สักวันฉันจะฆ่าแก
แอลลี่เธอเอาอีกแล้วนะ
นิสัยเสียมาก
ฉันก็มีหลักฐานนะ
สมน้ำหน้า550พาจริงๆฉันไม่ได้เป็นมะเร็งหรอกฉันแค่จะเรียกร้องความสนใจ550ผ้าไว้ไม่มีใครสนใจแล้วก็เสียใจด้วยนะ
ไม่จริงอ่ะ
ตัดต่อก็บอกไม่ต้องมากล่าวหาคนอื่นแบบผิด
ไม่ได้ตัดต่อเว้ย ถ้าพวกแกจะเชื่อไม่ก็แล้วแต่นะ แต่ต่อจากนี้จะไม่มีฉันให้ด่าแล้วนะ ชาติหน้าเจอกันนาง
Eli_17Y already left the group.
ฉันกลับบ้านก่อนนะ
จริงหรอคะ โอเคแค่จะรีบไป
ๆ ใครหรอ
แม่ของแอลลี่ รีบไปกัน ฉันมาหาแล้วนะแอลลี่
ขอบคุณนะที่ยังไม่ลืมฉัน อยากให้เธอได้ยินจัง แต่ฉันต้องไปแล้ว ไว้เจอกันนะ
เจอกันไหม ที่ใดที่หนึ่ง